ข่าวด่วนเราไม่ทิ้งกันวันนี้คลังงดโอนเงินเยียวยา5,000บาทงวดสุดท้าย2วันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิติวณแฟมิลี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องราวของโครงการมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน5,000บาทนะคะซึ่งงวดสุดท้ายนะคะไม่บุ่มก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่สำหรับคลิปนี้นะคะหัวข้อข่าวเราไม่ทิ้งกัน วันนี้คลังงดโอนเงินเยียวยา5,000บาทงวดสุดท้ายเป็นเพราะอะไรทำไมถึงงดโอนเงินนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันที่13มิถุนายน63นะคะก็มีบางคนนะคะก็เข้าไปตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันแล้วนะคะคลังงดโอนเงินเยียวยางวดสุดท้ายจำนวน2วันนะคะก็คือวัน ที่13ถึง14มิถุนายนนะคะเนื่องจากตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์รอรับเงิน5,000บาทในวันที่15มิถุนายน63นะคะล่าสุดนะคะน,นายธนกรววงบุญคงชนะนะคะเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและโฆษกพักพลังประชารัฐนะคะได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะพร้อมภาพการทำงานและกองเอกสารร้องเรียนของ ประชาชนโดยระบุว่าโครงการเราไม่ทิ้งกันมาตรการเยียวยา5,000บาทจ่ายเงินครบแล้ว15.1ล้านคนแต่ง,งานของกระทรวงการคลังยังไม่จบเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการก็ยังต้องทำงานอย่างหนักในการตรวจสอบเรื่องร้องทุกจากพี่น้องประชาชนทั่วไปเกือบ1ล้านคนขณะที่ท่านอุตมสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกำชับให้ดูแลอย่างดี ไม่ว่าใครจะติชมอย่างไรก็มีความสุขที่ได้ร่วมงานในโครงการนี้ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนขอแค่พี่น้องประชาชนมีความสุขได้รับการช่วยเหลือในช่วงที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด1ิกก็มีความสุขแล้วอย่างไรก็ตามนะคะกระทรวงการคลังก็จะเริ่มจ่ายเงินเย,ยียวยาอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 15มิถุนายน63นะคะเนื่องจากวันที่13-14มถึงิมิถุนายน63ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะซึ่งเข้าสู่เดือนสุดท้ายของการแจกเงินแล้วนะคะสำหรับผู้ที่สงสัยว่าเงินรอบสุดท้ายจะเข้าวันไหนนั้นง่ายๆเลยนะคะก็คือผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาครั้งแรกในเดือนเมษายนนั้นจะได้รับเงินเยียวยาในรอบเดือน พฤษภาคมตรงกับวันที่ได้รับเมื่อเดือนเมษายนเช่นเดียวกันนะคะสมมติว่าไม่บุ่มนะคะได้รับเงินรอบแรกในวันที่12เมษายนนะคะก็จะได้รับรอบสองในวันที่12พฤษภาคมและรอบ3ในวันที่12มิถุนายนเช่นเดียวกันนะคะยกเว้นว่าหากวันดังกล่าวนะคะตรงกับวันหยุดราชการนะคะหรือวันหยุดธนาคารจำเป็นต้องเลื่อนออกไปอีกเป็นวันทำการถัดไปนะคะ ยังไงก็รอกันนะคะสําหรับใครที่รอวันอโอนเงินงววสุดท้ายอยู่นะคะแต่แม่บุ๋มนะคะได้รับเงินง่วสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในวันที่12มิถุนายนที่ผ่านมานะคะก็คือเมื่อวานนั่นแหละนะคะแม่บุ๋มนะคะก็ขอขอบคุณรัฐบาลน,นะคะที่ได้มีการออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมถึงตัวแม่บุ๋มเองด้วยนะคะก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากนี้ไปนะคะเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะซึ่งก็ออกไปหางานทำนะคะตอนนี้ก็ตกงานนะคะสามีไม่บุ๋มก็ตกงานเหมือนกันเพราะว่าทำงานโรงแรมนะคะก็มีผลกระทบมากพอสมควรนะคะแล้วก็บางคนก็โดนจ้างออกก็มีนะคะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปทำอาชีพอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไม่บุ๋มก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะคะก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ